นี้เราสั่งอุปกรณ์ป๊อปคอร์นมาทำกินกันที่บ้านนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับกำลังหมุนแล้ว รอมันแตกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะได้เห็นมันเดือดปลกปกปักปลกปกปักแตกนะครับ ตอนนี้ก็แตกแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับนะครับเสียงแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดันฝาออกมานะครับมาดูนะครับนี่นะครับ ดันแล้ว เริ่มดันแล้วยัง ตอนนี้ออกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหลุดนะครับสวยงามมากเลย
มันเริ่ม
และแล้วก็จะได้ป๊อปคอร์นที่ได้มา ตรงนี้ก็จะดำหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ โอเคครับ